ปลดล็อกพื้นที่จำกัดเปลี่ยนบ้านให้ดูกว้างขึ้นด้วยพลังของกระเบื้องยางลายหินอ่อน บ้านของคุณคือพื้นที่สำคัญที่ควรได้รับการดูแลและตกแต่งให้สวยงามน่าอยู่ แต่สำหรับบ้านที่มีพื้นที่จำกัดนั้น การจะทำให้บ้านดูกว้างขึ้นอาจเป็นเรื่องที่ท้าทาย วันนี้นะครับ ทาง Tilethailand เรามีเคล็ดลับดีๆ ในการเปลี่ยนบ้านของคุณให้ดูกว้างขึ้น ด้วยกระเบื้องยางลายหินอ่อนนั่นเอง วัสดุตกแต่งที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบัน ทำไมต้องใช้กระเบื้องยางลายหินอ่อนเพื่อเพิ่มพื้นที่ล่ะ ก็เพราะกระเบื้องยางลายหินอ่อนนะครับ มีคุณสมบัติที่จะช่วยทำให้บ้านของคุณดูกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างแรกนะครับ ลวดลายหินอ่อน ลวดลายหินอ่อนนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์ช่วยสร้างมิติและความลึกให้กับพื้นทำให้ห้องดูกว้างและโปร่งขึ้นครับ อย่างที่สองนะครับก็คือสีสันกระเบื้องยางลายหินอ่อนนะครับ ส่วนใหญ่มักจะมีสีสันสว่างเช่นสีขาว สีครีม ซึ่งจะช่วยสะท้อนแสงทำให้ห้องดูสว่างและกว้างขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่3นะครับก็คือผิวสัมผัสเรียบ ผิวสัมผัสที่เรียบของกระเบื้องยางนะครับ จะช่วยให้สะท้อนได้ดีทำให้ห้องดูสว่างและไม่อึดอัดนั่นเองครับ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือขนาดใหญ่ กระเบื้องยางลายหินอ่อนนะครับ มักจะมีขนาดใหญ่ทำให้มีรอยต่อน้อยลง และทำให้พื้นดูเรียบเนียนและกว้างขึ้นนั่นเองครับ และเคล็ดลับการใช้กระเบื้องยางลายหินอ่อนเพื่อเพิ่มพื้นที่ล่ะ อย่างแรกนะครับ เลือกสีที่สว่างนั่นเอง ควรเลือกกระเบื้องยางลายหินอ่อนที่มีสีสันสว่าง เช่นสีขาว สีครีม สีเทาอ่อน เพื่อให้ห้องนั้นดูสว่างและกว้างขึ้นครับ อย่างที่สองนะครับคือลวดลายขนาดใหญ่นะครับ การเลือกลวดลายหินอ่อนที่มีขนาดใหญ่นะครับ เพื่อลดจำนวนรอยต่อ และทำให้พื้นผิวนั้นดูเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือ ปูเต็มพื้นที่นั่นเอง ควรปูกระเบื้องยางลายหินอ่อนให้เต็มพื้นที่ เพื่อให้ห้องดูต่อเนื่องและกว้างขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่4นะครับตกแต่งด้วยกระจกนะครับ การตกแต่งกระจกในห้องนะครับ จะช่วยสะท้อนแสงและภาพนะครับทำให้ห้องนั้นดูกว้างขึ้น อย่างสุดท้ายนะครับก็คือใช้แสงธรรมชาตินั่นเอง การเปิดหน้าต่างเพื่อเพิ่มแสงธรรมชาติเข้ามาในตัวบ้านนะครับ จะทำให้ห้องนั้นดูสว่างและโปร่งยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สรุปง่ายๆนะครับกระเบื้องยางลายหินอ่อนนะครับ เป็นวัสดุตกแต่งที่คุ้มค่าและมีประโยชน์มากๆเลยนะครับ ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านนะครับ แต่ยังช่วยทำให้บ้านนั้นดูกว้างยิ่งขึ้นอีกด้วย หากคุณกำลังมองหาวิธีเปลี่ยนบ้านให้ดูกว้างขึ้นนะครับ ก็ลองพิจารณากระเบื้องยางลายหินอ่อนนะครับ และคุณก็จะพบว่าบ้านของคุณนั้นสวยงามและกว้างขวางขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจกระเบื้องลายยาง และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจกระเบื้องยางลายหินอ่อน หรือกระเบื้องยางลายอื่นๆนะครับ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ทาง ID Line @Tilethailand หรือโทรมาตาม description ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและ Tilethailand ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ